สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom นะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่านะคะ เน็ตสัญญาณไม่ดี ก็เลยจะเก็บเป็นวิดีโอเพื่อที่จะไปลงช่องนะคะ เนี่ยภูผากับ ขุนเงิน บัวขาว อมรินทร์ นะคะ ก็คนเยอะมากเลย เขาจะลงตรงนี้เขาจะลงตรงนี้ อันนี้ขบวนยังไม่สิ้นสุด นะคะ ยังไม่สิ้นสุด เพราะว่าจะไป อะไรนะ ขบวนทหารช้างด้วยนะคะ ขบวนทหารช้างด้วย ให้เขาลง อ๋อ เออ ต่อแถวว่าถ่ายรูปให้เขาหน่อยนี่ นาบูเนาะ พายนาบู ไปต่อนะคะ ขบวนทหารช้าง ด้วยนะคะทหารช้าง ทหารมาแล้ว ทหารมาแล้ว ทหารนี่แวะทักทายประชาชนนะนี่ หืม นู่นน่ะ ข้างหลังน่ะ Elephant World ขบวนยาวมากนะคะ พยาบาลมาก่อน พยาบาลแล้วก็ทหารนะคะ ถ่ายคลิป โมเม อันนี้ใคร อุ้มบุญ เออ พ่อใหญ่อูดแหมจำบ่ได้เลยว่า มีฮอดปืน คือจะเป็นย่านเด้อบัดนี้ ดูดูดู ป๊าดพ่อใหญ่อูดแหมคือเต็มยศดีแท้ฮึ ทหารสาว อันนี้รัชตา โมเม โมเมอยู่นู่น ขบวนยังไม่จบนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ